นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบหก แยกขาดกันไม่ได้ สงครามเริ่มขึ้นแล้ว เคล็ดวิชาที่นายใช้เมื่อสักครู่คืออะไร ทำไมถึงได้สามารถทำลายกู่วิญญาณดำของอาหมูได้ เมื่อเห็นฮวางซางสามารถทำให้กู่วิญญาณดำตัวนั้นระเบิดตัวเองได้ แม่ชีก็ต่างพากันตกตะลึงพร้อมทั้งแสดงสีหน้าไม่อยากจะเชื่อออกมา กลยุทธ์เล็กๆไม่น่าเอ่ยถึงหรอก ถึงแม้ว่าฮวางซางจะช่วยชีวิตผู้หญิงสาวชาวเผ่าแมวไว้ได้ก็ตาม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสามารถเชื่อใจผู้หญิงชาวเผ่าแมวเหล่านี้ได้ ดังนั้นในเวลานี้ เขาจึงไม่นำเรื่องตะขาบวิญญาณบอกกับพวกเธอ นอกจากยิ้มออกมาเล็กน้อย แล้วเปลี่ยนหัวข้อทันทีว่า ไปดูเด็กผู้หญิงคนนั้นเถอะ เธอน่าจะไม่เป็นอะไรแล้ว เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง แม่ชีก็เพิ่งจะได้สติ จากนั้นก็เริ่มทำการตรวจอาการบาดเจ็บของผู้หญิงชาวเผ่าแมวคนนั้นโดยเร็ว ภายใต้การใช้พลังแห่งชีวิตของฮวางซาง อาการบาดเจ็บบนร่างกายของผู้หญิงชาวเผ่าแมวคนนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้ว แต่หลังจากที่ตรวจอาการบาดเจ็บของผู้หญิงชาวเผ่าแมวเรียบร้อยแล้ว สีหน้าของแม่ชีก็แปรเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดขึ้น ก่อนจะพูดกับฮวางซางอย่างจริงจังว่า น้องชายช่วยเหลือนงครานศักดิ์สิทธิ์ของเราไว้ นั่นก็เท่ากับว่าน้องชายเป็นผู้มีพระคุณของชาวเผ่าแมวสายขาว คนของเผ่าแมวอย่างเราพูดไม่ค่อยเก่ง แต่เมื่อมีบุญคุณก็ต้องตอบแทน หลังจากนี้ เรื่องของน้องชายก็คือเรื่องของพวกเราชาวเผ่าแมวสายขาว ส่วนชาวเผ่าแมวสายดำ วางใจเถอะ เผ่าแมวสายขาวอย่างพวกเราสามารถกดให้พวกเขาแหลกคามือได้ ไม่ต้องหรอก ถึงยังไงตอนนี้พวกเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว หาทางจัดการกองทัพซอมบี้ที่กำลังมุ่งมาที่เชิงเขาในตอนนี้ก่อนดีกว่า แล้วค่อยว่ากัน คำพูดสำเนียงคนพื้นเมืองของแม่ชีทำให้ฮวางซางรู้สึกปวดหัวเมื่อได้ยินมัน เขาส่ายหน้า หลังจากนั้นก็กวัดแกว่งมือเล็กน้อย ก่อนจะหันไปพูดกับผู้มีพลังเหนือมนุษย์คนอื่นๆว่า ฉันคิดว่า เหตุผลที่ว่าถ้าไม่มีริมฝีปากฟันก็จะหนาว ทุกคนล้วนเข้าใจดี ถ้าแนวป้องกันขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงถูกทำลายลง แค่กำลังของตัวเองก็คงยากที่จะรอดพ้นจากกองทัพซอมบี้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเหล่านี้ได้ อีกอย่างศักยภาพความแข็งแกร่งของราชาซอมบี้อะไรนั่นก็ไม่ธรรมดาด้วย เมื่อพูดถึงตรงนี้ สีหน้าของฮวางซางก็เคร่งเครียดขึ้นทันที ดังนั้น ฉันหวังว่าทุกคนจะสามารถสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิง ไม่ขอให้พวกนายต้องมาตายในสงคราม แต่หวังว่าภายใต้สถานการณ์นี้ พวกเราทุกคนจะเหลือพลังเอาไว้คนละหนึ่งส่วนด้วย พูดได้ว่าฮวางซางนั้นรับรู้ได้ถึงความโหดร้ายและอันตรายท่ามกลางวันสิ้นโลกได้ลึกซึ้งกว่าคนอื่นใด ไม่ว่าเพศภัยที่เหลืออีกสิบครั้งหลังจากนี้ หรือไอตัวเขมือบที่สร้างสังคมขึ้นมาปะปนกับมนุษย์ หรือว่าปีศาจประเภทซาดาโกะก็ตาม ล้วนแล้วแต่เป็นภัยคุกคามแห่งการทำลายล้างต่อมนุษยชาติทั้งสิ้น และดูจากคำพูดของคนคนนั้นก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าเขาจะมีความเห็นบางอย่างที่ตรงกันกับราชาซอมบี้อะไรนั่น นี่ก็สามารถบ่งชี้ได้ว่า ราชาซอมบี้ตนนั้นมีสติปัญญาที่ชาญฉลาดมาก อีกทั้งยังสามารถสื่อสารกับคน พูดคุยกับคนได้ ถ้าเป็นอย่างนี้จริง หลังจากมีซอมบี้ที่มีสติปัญญาปรากฏออกมาแล้ว ภัยคุกคามจากสัตว์ประหลาดประเภทซอมบี้ที่มีต่อมนุษย์ ย่อมต้องพุ่งทะยานสูงขึ้นกว่าเดิมหลายร้อยเท่าอย่างแน่นอน ถึงตอนนั้น มนุษย์ก็คงจะยิ่งเป็นอันตรายมากขึ้น ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ฮวางซางไม่อยากเห็นผู้รอดชีวิตกว่าหมื่นคนขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงแห่งนี้ต้องตายลงในน้ำมือของซอมบี้ที่รวมตัวกันสร้างหายนะขึ้นมาอย่างแน่นอน ไม่เพียงเพราะความสงสารที่ฮวางซางมีต่อผู้รอดชีวิตเหล่านี้เท่านั้น อีกทั้งยังเป็นเพราะดั่งคำกล่าวที่ว่าไม่มีริมฝีปากฟันจะหนาว ความสัมพันธ์ที่ไม่อาจขาดออกจากกันได้ และความรู้สึกที่ว่า ในหมู่สัตว์เดรัจฉานย่อมเห็นใจซึ่งกันและกัน
น้องชายวางใจเถอะ ถึงแม้ว่าผู้หญิงชาวเผ่าแมวอย่างเราจะไม่เข้าใจแนวโน้มของโลกอะไรนั่นก็ตาม แต่ก็ไม่มีทางให้สัตว์ประหลาดเหล่านั้นมาทำตัวกลางแบบนี้ได้หรอก
เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซาง แม่ชีก็แสดงความคิดเห็นแทรกขึ้นมาทันใด เมื่อเห็นฮวางซางและแม่ชีผู้มีพลังที่แข็งแกร่งที่สุดณที่แห่งนี้ต่างก็ได้แสดงความคิดเห็นกันออกมา เหล่าอันธพาลที่แฝงกายอยู่ในองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงก็ต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุดอย่างแน่นอน ผู้มีพลังเหนือมนุษย์ที่เหลือ นอกจากจะเลือกยืนข้างฮวางซางแล้วก็ไม่มีทางเลือกอื่นให้เดินออกไปแต่อย่างใด มิเช่นนั้น ต่อให้ฮวางซางและแม่ชี รวมทั้งคนในองค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงจะไม่สร้างความลำบากใจให้แก่พวกเขาก็ตาม แต่ยังไงพวกเขาเองก็ไม่สามารถสังหารฝ่ากองทัพซอมบี้ออกไปได้ ในเมื่อเห็นพ้องต้องกันเรียบร้อยแล้ว ทุกคนจึงได้รีบเคลื่อนไหวตรงไปยังเชิงเขาทันที
มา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  แบ่งผลประโยชน์มาเดี๋ยวนี้
ในระหว่างที่ลงภูเขาไปนั้น ปีเซียก็ได้วิ่งมาข้างกายของฮวางซาง จากนั้นก็ยื่นมือออกไป พร้อมกับหัวเราะแล้วพูดว่า
ดีใจที่ได้ร่วมมือกัน ตามสัญญาก่อนหน้านั้น ฉันขอเม็ดบัวแค่เม็ดเดียวเท่านั้น
อืม ของนาย จริงๆแล้วฮวางซางเองก็ชอบทัศนคติที่เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นของปีเซียมาก ดังนั้นเมื่อได้ยินคำพูดของปีเซีย ฮวางซางก็รีบนำเม็ดบัวเม็ดหนึ่งยื่นให้กับเขาทันที จากนั้นก็หยิบอีกเม็ดยื่นให้กับตัวลัวแล้วพูดว่า ขอโทษด้วย จริงๆแล้วจากที่สัญญาไว้ฉันต้องเอาให้พวกนายมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ฉันเหลือเพียงแค่สามเม็ดแล้ว ดังนั้น จึงให้พวกนายได้แค่หนึ่งเม็ดก่อน สามเม็ด เมื่อได้ยินคำพูดของควางซาง ตัวลัวก็อึ้งไปเล็กน้อย มีเก้าเม็ดไม่ใช่เหรอ เขาเข้าใจควางซาง ควางซางไม่มีทางหลอกลวงภายใต้สถานการณ์นี้แน่ๆ ดังนั้นเขาจึงเพียงแค่ถามขึ้นด้วยความอยากรู้เท่านั้น ว่าเม็ดที่เหลือหายไปไหน จำผู้หญิงคนนั้นได้ไหม เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ฮวางซางก็ยังขุ่นเคืองไม่หาย ก่อนกัดฟันกรอดแล้วพูดว่า กว่าฉันจะเก็บเม็ดบัวของดอกบัวทองมาได้ก็แสนจะลำบาก ฉันต้องสูญเสียกำลังไปมากกว่าจะเก็บมาได้ห้าเม็ด แต่หลังจากนั้นก็ถูกผู้หญิงคนนั้นเล่นงาน สี่เม็ดที่เหลือเลยถูกผู้หญิงคนนั้นฉกฉวยออกไป เมื่อพูดถึงตรงนี้ฮวางซางก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ก่อนถามตัวลั่วว่า จริงสิ ตัวลั่ว นายรู้จักผู้หญิงคนนั้นไหม น่าจะเป็นคนของบริษัทบัวทมิฬเหมือนนาย เฮ้ย ฉันไปมีน้องชายตอนไหนฉันยังไม่รู้เลย แล้วจะไปรู้จักผู้หญิงคนนั้นได้ยังไงกันเล่า ตัวลั่วยักไหล่แล้วพูดว่า แต่กริดนี้ท่านผู้เฒ่าเป็นคนให้มา บางทีท่านผู้เฒ่าอาจจะรู้ที่มาที่ไปของผู้หญิงคนนั้นก็ได้ อืม ฉันจะทำถามให้ละกัน แต่นายก็อย่าคาดหวังสูงเกินไปล่ะ ท่านผู้เฒ่าคนนั้นปกติซะที่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าเขามีความลับมากมายขนาดไหน ในขณะที่พูด ตัวลัวก็มีปฏิกิริยาตอบสนองขึ้นมาทันใด เฮ้ย ไม่สิ ในเมื่อนายเอามาได้ตั้งห้าเม็ด แล้วทำไมตอนนี้ถึงได้เหลืออยู่สามเม็ด อีกสองเม็ดนายกินเข้าไปแล้วเหรอ เฮ้ย หรือว่านายเรียนคณิตศาสตร์กับครูสอนพละ อีกสองเม็ดที่เหลือฉันกินไปแล้ว ฮวางซางสูดลมหายใจเข้าลึกๆหลังจากนั้นก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นภายในวิหารแห่งลัทธิเต๋าที่ตัวเองประสบพบเจอให้แก่ปีเซียนและตัวลัวฟัง <laughs> เฮ้ยน้องแมลงสาบ นายจะบอกว่าถูกของเล่นนี่ฆ่าตายถึงสองครั้งเลยเหรอ เมื่อได้ยินคำพูดของฮวางซางตัวลัวก็อึ้งตะลึงไป จากนั้นก็หัวเราะออกมาเสียงดัง <laughs> คนอื่นมักพบเจอกับโชคลาภดังคำที่ว่าแค่กางปีกโผบินเหนือท้องนภา ทำไมถึงทำให้นายตายถึงสองครั้งกัน อีกอย่างตายอย่างน่าอนาถอีกด้วย <laughs> ฉันมีความสุขเมื่อพูดถึงตรงนี้ตัวลัวก็เห็นตะขาบวิญญาณที่ปีนออกมาบนบ่าของฮวางซางอีกครั้ง สีหน้าของเขาจึงได้เปลี่ยนไปทันทีจากนั้นก็พูดว่า <coughs> เอิม มันช่างน่าสงสารจริงๆ จะว่าไป เจ้านี่ก็คงจะไม่ดูดพลังเอามั่วๆอีกหรอกมั้ง และในเวลาเดียวกัน ปีเซียที่มองไปทางน้ำเต้าผลเล็กสีดำขาวที่ดูคล้ายกับผลงานศิลปะบนมือของฮวางซางด้วยความระแวดระวัง ก่อนจะฉายแววหวาดกลัวออกมาทางแววตา ศักยภาพความแข็งแกร่งของฮวางซางได้ถูกแสดงออกมาตอนช่วงชิงสมบัติก่อนหน้านั้นแล้ว ปีเซียคอยถามตัวเองมาตลอดว่า ถ้าเขาไม่ใช้ไพ่ใบสุดท้ายที่ไม่อาจใช้ได้นั้นแล้ว ตัวเองจะยังเป็นคู่ต่อสู้ของฮวางซางอยู่อีกไหม แต่ฮวางซางที่แข็งแกร่งเช่นนี้ กลับถูกน้ำเต้าเล็กๆผลนี้ทำให้ตายไปถึงสองครั้งในเวลาไม่กี่นาที ถ้าเจ้าสิ่งนี้เกิดดูดมั่วๆขึ้นมาอย่างฉับพลันล่ะ ตอนนี้บนตัวเขาก็มีเม็ดบัวเพียงแค่เม็ดเดียวด้วยสิ อืม ไม่หรอก ฮวางซางส่ายหน้า หลังจากที่เวลาผ่านเนิ่นนานไปราวกับสายน้ำ เขาก็สัมผัสได้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเองกับน้ำเต้าผลเล็กนี้ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ ความสัมพันธ์แบบนี้เหมือนกับความสัมพันธ์ของอาวุธนักสัตว์ ซอมบี้หุ้มเกราะเหล็ก จนกระทั่งเจ้าเด็กน้อยมากทีเดียว ความสนิทชิดเชื้อที่ไม่อาจแยกขาดจากกันได้ และเนื่องจากเหตุนี้ อย่างน้อยในเวลานี้ เขาก็สามารถรับประกันได้ว่า เจ้าน้ำเต้าผลนี้ได้กินอิ่มแล้ว ไม่มีทางลุกขึ้นมาดูดพลังมั่วๆอีกอย่างแน่นอน เพียงแต่ยังไม่รู้ว่า น้ำเต้าผลนี้จะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เพราะเขาเองก็เพิ่งจะรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับเจ้าน้ำเต้านี้ได้ไม่นานเอง แต่การฆ่าชีวิตของเขาไปถึงสองครั้งในเวลาไม่กี่นาทีนั้น พลังของน้ำเต้าผลนี้ก็ดูจะไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ในตอนนั้นเอง เสียงปืนและเสียงระเบิดก็ดังขึ้นมาจากทางด้านหลัง และในเวลาเดียวกัน ก็ดูเหมือนว่าจะเห็นกลุ่มควันและเปลวไฟอันเลือนลางลอยอยู่ณที่ไกลๆ เห็นได้ชัดว่ากองทัพซอมบี้กองหน้าได้ลุกลามมาถึงเชิงเขาแล้ว เหล่าผู้รอดชีวิตขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิง ต่างก็เริ่มโจมตีใส่ซอมบี้ที่ทะลักเข้ามาเหล่านั้นกันแล้ว เหมือนกับสงครามของเรือนจำในตอนแรกๆเลย สงครามระหว่างมนุษย์กับกองทัพซอมบี้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว แต่สิ่งที่แตกต่างเพียงอย่างเดียวก็คือ จำนวนของกองทัพซอมบี้ในครั้งนี้ ดูเหมือนจะมากกว่าสงครามในเรือนจำอีกเป็นสิบเท่า ดังนั้น ถึงแม้ว่าผู้รอดชีวิตจะติดอาวุธครบครัน รวมทั้งอาวุธสงครามหลากหลายชนิดขององค์กรป้องกันตัวเองประจำเมืองเหยียนเฉิงแล้วก็ตาม แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถรับประกันได้ว่าจะสามารถป้องกันไปได้อีกนานเท่าไหร่ ไปกันเถอะ เร่งความเร็ว เมื่อตระหนักได้ถึงเรื่องนี้ ฮวางซางก็เคร่งเครียดขึ้นมา จากนั้นก็เพิ่มความเร็ว พุ่งตรงเข้าไประเบิดใส่ทันที